สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ พายุโนรูนะครับ กำลังมาถึงแล้ว ตอนนี้ภาคอีสานของเฮานะครับ รู้สึกว่าฝนสิมาแล้วนะครับ ตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับ ฝนตกครับ จนถึงตอนนี้นะครับ เวลากะบ่าย 2 โมงกว่า เกือบๆ 3 โมงนะครับ ก็ยังตกอยู่ คาดว่าจะหนักไปหน้านะครับ ว่าจะออกไปนามื้อแลงนี่บ่ได้ไปแล้วครับ เพราะว่าฝนมันตกโพด ขนาดรถยังบ่แล่นนั่นหลายเลยนะครับ ปกติแล้วถนนสายนี้นะครับ จะไปหนองคายได้นะครับ จะไปหนองคายได้ รถจะเต็มไปเบิด แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เวลานี้นะครับ บ่มีฝนแล้วนะครับ โอ้ย บ่มีรถแล่นแล้วนะครับ ฝนตกมารถก็บ่แล่น อันนี้เป็นการทดสอบการ Live นะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าภาพจะชัดบ่ เสียงจะชัดบ่นะครับ